พลังงานศักย์เป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในวัตถุ ในบทเรียนนี้จะเน้นศึกษาพลังงานศักย์ยืดหยุ่น และพลังงานศักย์โน้มถ่วง
ค่ะ พลังงานศักย์โน้มถ่วงนะคะ เป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในตัวของวัตถุ จะมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณ 2 ปริมาณ นั่นก็คือมวลของวัตถุกับความสูงจากระดับอ้างอิงค่ะ แต่ในที่นี้นะคะเราถือว่าค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกมีค่าเท่ากันทุกบริเวณนะคะ นั่นหมายความว่ายิ่งวัตถุอยู่ห่างจากระดับอ้างอิงมากเท่าไหร่นะคะ หรือว่ามีมวลมากเท่าไหร่เนี่ยพลังงานศักย์ก็จะมีค่ามากขึ้นเท่านั้นค่ะ
ถ้าครูยกก้อนหินมวล m จากตำแหน่ง A ไปยังตำแหน่ง B ซึ่งอยู่ห่างกัน h เมตร นักเรียนคิดว่าครูต้องออกแรงที่มีขนาดเท่าไหร่ เพื่อยกก้อนหินขึ้นด้วยความเร็วคงตัว
ถ้าเราต้องการยกก้อนหินให้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว นั่นหมายความว่าก้อนหินจะมีความเร่งเป็นศูนย์นะคะ หรือเราจะบอกได้ว่าแรงรับที่กระทำต่อก้อนหินจะมีค่าเป็นศูนย์นั่นเอง อย่าลืมว่าแรงที่กระทำต่อก้อนหินมีเพียง2แรงนะคะ ก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกและแรงยก นั่นก็หมายความว่าแรงยกจะมีขนาดเท่ากับแรงโน้มถ่วงของโลก แต่ว่ามีทิศทางที่ตรงกันข้ามนะคะ ถ้าครูกำหนดให้ทิศทางที่เคลื่อนที่ขึ้นเป็นบวก นั่นก็แสดงว่าครูสามารถเขียนแรงยกได้ว่า F เท่ากับ mgj ค่ะ
ดังนั้นงานที่เราทำในการยกก้อนหินจะมีค่าเท่ากับ W เท่ากับ F delta R cos theta เท่ากับ mgh cos 0 เท่ากับ mgh จูล เราเรียกปริมาณที่สะสมอยู่ในตัววัตถุในลักษณะนี้ว่า พลังงานศักย์โน้มถ่วง ซึ่งมีหน่วยเป็นจูลและเป็นปริมาณสเกลาร์ ตัวอย่างเช่น จากภาพนาฬิกาแขวนบนผนัง นักเรียนตอบได้หรือไม่ว่า นาฬิกาที่แขวนอยู่ที่ผนังห้อง มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงเท่าไหร่
เฉลยนะคะ มีคำตอบที่เป็นไปได้หลายคำตอบ เพราะค่าของพลังงานศักย์ที่สะสมอยู่ในตัวของวัตถุนั้นเนี่ยจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่วัตถุอยู่เมื่อเทียบกับระดับอ้างอิง ดังนั้นถ้าเรากำหนดระดับอ้างอิงที่แตกต่างกัน นาฬิกาเรือนนี้ก็จะมีค่าพลังงานศักย์ที่สะสมอยู่ในตัวต่างกันนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเรากำหนดให้ระดับอ้างอิงอยู่ที่ระดับบนสุดนะคะ เราจะพบว่าพลังงานศักย์ของวัตถุจะมีค่าเท่ากับลบ 1.14 mg จูล แต่ว่าถ้าเรากำหนดระดับอ้างอิงอยู่ในตำแหน่งที่ 2 นะคะ เราก็จะพบว่าพลังงานศักย์ของนาฬิกาจะเท่ากับ 0.57 mg จูล และในทำนองเดียวกันนะคะ ถ้าเรากำหนดระดับอ้างอิงให้เป็นระดับสุดท้ายก็คือระดับพื้นนะคะ เราจะได้ว่าพลังงานศักย์ที่สะสมอยู่ในตัวนาฬิกา จะมีค่าเท่ากับ 2.85 mg จูลนั่นเองค่ะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ เรามักจะกำหนดให้ระดับพื้นเป็นระดับอ้างอิงเสมอ ยกเว้นแต่ว่าเราจะกำหนดเป็นอย่างอื่นค่ะ
จากตัวอย่างในบทเรียนเรื่องงานนะคะ เด็กน้อยคนหนึ่งเล่นกระดานลื่นซึ่งมีความสูงเท่ากัน แต่ว่ามีความยาวไม่เท่ากัน เราพบว่างานที่แรงโน้มถ่วงกระทำต่อเด็กน้อย จะมีขนาดเท่ากับค่าน้ำหนักของเด็กน้อย คูณกับความสูงของกระดานลื่นเหมือนกันทั้ง 3 กรณี นั่นก็คือ งานที่ใช้ในการทำให้เด็กน้อยลื่นลงมาจากความสูงเดียวกัน จะมีค่าเท่ากับงานที่ใช้ในการดึงเด็กน้อยลงในแนวดิ่งด้วยระยะทางที่เท่ากัน โดยปกติแล้วนะคะ เราจะกำหนดให้ทิศขึ้นเป็นบวก ดังนั้นงานที่แรงโน้มถ่วงกระทำต่อเด็กน้อย จะเป็นการลดพลังงานศักย์โน้มถ่วง และเปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานจลน์ตามกฎการอนุรักษ์พลังงานค่ะ
พลังงานศักย์ยืดหยุ่น เป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในตัวของวัตถุ จะมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับระยะห่างจากตำแหน่งสมดุล ตำแหน่งสมดุลของสปริงจะหมายถึงตำแหน่งที่สปริงไม่มีการยืดหรือหดค่ะ
การยืดหดของสปริง ในรูปแรกจะแสดงสภาพสมดุลของสปริง และถ้าเรายืดสปริงออก สปริงจะออกแรงดึงตัวเองกลับสู่สมดุลเดิม ในทำนองเดียวกันนะคะ ถ้าเราอัดสปริง สปริงก็จะออกแรงดันตัวเองกลับสู่สมดุลเดิมเช่นกัน จะเห็นได้ว่าแรงที่เกิดจากสปริงจะมีทิศตรงข้ามกับการกระจัดเสมอ และเราเรียกแรงของสปริงนี้ว่า แรงคืนตัวของสปริง ใช้สัญลักษณ์ว่า F ห้อย S นะคะ ถ้าเราทำการทดลองแขวนมวลถ่วงสปริง เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างแรงดึงสปริงกับการกระจัดดังรูป จะเห็นได้ว่ามีแรงเพียงสองแรงที่กระทำต่อวัตถุก็คือแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งเป็นแรงที่ดึงสปริงให้ยืดออก และแรงคืนตัวของสปริง เมื่อระบบอยู่ในสภาวะสมดุล พบว่าแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุมีค่าเป็นศูนย์นั่นก็คือ summation F เท่ากับ 0 หรือ mg บวก fs เท่ากับ 0 หรือ mg เท่ากับลบ fs
จากผลที่ได้นะคะ เราพบว่าแรงโน้มถ่วงของโลกจะมีทิศตรงข้ามกับแรงคืนตัวของสปริง และจากกฎของฮุกแรงคืนตัวของสปริงจะแปรผันโดยตรงกับการกระจัด แต่ว่ามีทิศตรงกันข้ามค่ะ
นั่นหมายความว่า mg เท่ากับลบ fs หรือ f เท่ากับ kx โดยที่ f ก็คือแรงที่ดึงสปริง และ k ก็คือค่าคงที่ของสปริง มีหน่วยเป็นนิวตันต่อเมตร ถ้าเราเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างแรงที่ดึงสปริงกับการกระจัดก็จะเป็นดังรูปนะคะ สังเกตว่าพื้นที่ใต้กราฟระหว่างแรงกับการกระจัดก็คืองานที่กระทำต่อระบบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าพื้นที่ใต้กราฟจะเท่ากับ เศษ1ส่วน2 kx ยกกำลังสอง เราจะนิยามปริมาณเศษ1ส่วน2 kx ยกกำลังสองว่า พลังงานศักย์ยืดหยุ่น หรือ EP เท่ากับเศษ1ส่วน2 kx ยกกำลังสอง โดยที่ x คือระยะห่างจากตำแหน่งสมดุล อาจหมายถึงระยะยืดหรือระยะหดของสปริงก็ได้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ จากรูปเมื่อแขวนมวลถ่วงทำให้สปริงยืดออกเป็นระยะ 10 เซนติเมตร ค่าคงที่ของสปริงมีค่าเท่ากับ 10 นิวตันต่อเมตร จงหาพลังงานศักย์ที่สะสมในสปริง เฉลย จาก EP เท่ากับเศษ1ส่วน2 kx ยกกำลังสอง จะได้ว่าพลังงานศักย์ที่สะสมในสปริงจะมีค่าเท่ากับ EP เท่ากับเศษ1ส่วน2 10 นิวตันต่อเมตร คูณด้วย 0.10 เมตร ยกกำลังสอง ซึ่งจากการคำนวณพบว่า EP จะเท่ากับ 0.050 จูล ความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานศักย์และพลังงานจลน์ จากรูปนะคะ เมื่อลูกบอลอยู่ที่ตำแหน่งสูงสุด ลูกบอลจะมีพลังงานศักย์สูงสุด พลังงานทั้งหมดของลูกบอลจะมีค่าเท่ากับพลังงานศักย์ แต่เมื่อลูกบอลอยู่ที่ตำแหน่งต่ำลงมา ลูกบอลจะมีพลังงานศักย์ที่ลดลง แต่ว่าจะมีพลังงานจลน์เพิ่มขึ้น พลังงานทั้งหมดของวัตถุจะมีค่าเท่ากับพลังงานศักย์บวกกับพลังงานจลน์ และเมื่อลูกบอลอยู่ที่ตำแหน่งต่ำลงมาอีกนะคะ ลูกบอลก็จะมีพลังงานศักย์ที่ลดลงและมีพลังงานจลน์ที่เพิ่มขึ้น พลังงานทั้งหมดของลูกบอลจะมีค่าเท่ากับพลังงานศักย์บวกกับพลังงานจลน์ แต่เมื่อลูกบอลอยู่ที่ตำแหน่งต่ำสุด ลูกบอลจะมีพลังงานจลน์สูงที่สุด พลังงานทั้งหมดของลูกบอลจะเท่ากับพลังงานจลน์ค่ะ ทีนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เราพิจารณาระบบซึ่งประกอบไปด้วยสปริง กล่องไม้และลูกบอล โดยที่เรากำหนดระดับอ้างอิงอยู่ที่ระดับพื้นนะคะ ที่ตำแหน่งเริ่มต้น สปริงถูกอัด พลังงานรวมของระบบจะประกอบไปด้วย พลังงานศักย์ยืดหยุ่น พลังงานศักย์โน้มถ่วงของกล่องไม้ และพลังงานศักย์โน้มถ่วงของลูกบอล แต่ว่าไม่มีพลังงานจลน์ เมื่อปล่อยมือสปริงจะเด้งกลับ พลังงานรวมของระบบจะประกอบไปด้วย พลังงานศักย์โน้มถ่วงของกล่องไม้ พลังงานศักย์โน้มถ่วงของลูกบอล พลังงานจลน์ของกล่องไม้ และพลังงานจลน์ของลูกบอลค่ะ ตัวอย่าง วางกล่องไม้มวล 2.0 กิโลกรัมบนสปริง ซึ่งมีค่าคงที่ของสปริงเท่ากับ 1,000 นิวตันต่อเมตรในแนวดิ่งดังรูป ที่ตำแหน่งเริ่มต้น สปริงถูกอัดเป็นระยะ 6.00 เซนติเมตร จงหาอัตราเร็วของกล่องเมื่อสปริงกลับสู่ตำแหน่งสมดุลเดิม เฉลยนะคะ จากกฎการอนุรักษ์พลังงาน พลังงานตอนเริ่มต้นเท่ากับพลังงานตอนสุดท้าย พลังงานตอนเริ่มต้นหาได้จากพลังงานศักย์บวกด้วยพลังงานจลน์ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับลบ mgd บวกด้วย 12 kd กำลังสองบวก 0 ส่วนพลังงานหลังจากที่เราปล่อยกล่องจะมีค่าเท่ากับพลังงานศักย์บวกด้วยพลังงานจลน์เช่นกัน โดยที่จะมีค่าเท่ากับ0บวก0บวก12 mv กำลังสอง ซึ่งพลังงานทั้งสองนี้จะมีค่าเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนได้ว่าลบ mgd บวก12 kd กำลังสองเท่ากับ12 mv กำลังสอง หลังจากที่เราแทนค่าต่างๆลงไปในสมการนะคะ เราก็จะพบว่า v จะเท่ากับ 0.79 เมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะ ตัวอย่างของพลังงานศักย์ที่พบได้ในชีวิตประจำวัน
โถ นั่งตรงไหนไม่นั่งมานั่งใต้ต้นมะม่วง ก็เลยต้องเจ็บตัวแบบนี้แหละครับ อย่าลืมสิครับว่ามะม่วงอยู่สูง จึงมีพลังงานศักย์ที่สะสมอยู่มาก เมื่อมันตกลงมา พลังงานศักย์จะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์ เมื่อกระแทกศีรษะ น้องคนนี้จึงรู้สึกเจ็บมากไงครับ
พลังงานศักย์โน้มถ่วงเป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในตัววัตถุ EP เท่ากับ mgh การเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์โน้มถ่วงจะไม่ขึ้นอยู่กับเส้นทางการเคลื่อนที่ แต่จะขึ้นอยู่กับความสูงจากระดับอ้างอิงเพียงอย่างเดียวค่ะ พลังงานศักย์ยืดหยุ่นเป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในตัวของวัตถุ จะมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับระยะห่างจากตำแหน่งสมดุล ถ้ายังไงนักเรียนลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะคะ